KONDOsan.
แพะศิลปินตื่นขึ้นมาอย่างอารมณ์ดี เป็นวันที่ยอดเยี่ยมกับการวาดภาพ เธอเปิดกล่องอุปกรณ์วาดภาพ เตรียมพร้อมจะวาดภาพ แต่ต้องตกใจเมื่อเห็น
สีน้ำมันของฉัน สีฟ้าเข้มของฉันอยู่ไหนอะ
แพะศิลปินค้นทั่วทุกกล่องเพื่อมองหาสีฟ้าของเธอ
สีน้ำเงินเข้มล่ะ ไม่มี สีฟ้าล่ะ ไม่มี น้ำเงินคราม สีน้ำเงินล่ะ สีน้ำมันสีฟ้าของฉันหายไปหมดเลย เป็นไปได้ยังไงอะ
ศิลปินทิ้งตัวลงนั่งพิงผนังข้างหน้าต่างแล้วก็เริ่มร้องไห้
สีฟ้าของฉัน สีฟ้า
<laughs> ขำขำขำเฮ้ยขำชะมัดเลยฮะ <laughs> อุ้ยขำ
อะไรอ่ะ มีคนหัวเราะเหรอ
<laughs> เฮ้ยอะไรมีคนร้องไห้เหรอศิลปินนี่เธอร้องไห้ทำไมเหรอ
สีฟ้าของฉันหายไป หมาป่านายหัวเราะทำไม
ฉันเล่นอะไรขำๆฉันทาแกะเป็นสีฟ้าจนหมดเลยเธอน่าจะได้เห็นมันนะ
ทาเป็นสีฟ้าเหรอ ใช้สีอะไรทา
ฉันก็ใช้สีฟ้าที่เจอตรงหน้าต่างยังไงล่ะ
อ้า สีของฉัน ฉันจะต้องใช้สีฟ้าวาดภาพสวยๆของฉัน ฉันจะวาดดวงดาวที่สุกสกาวและพระจันทร์เต็มดวงสวยๆ ให้ท้องฟ้าสว่างไสว
หยุดร้องเถอะนาที่ฉันทำก็เพื่อให้เราได้หัวเราะกันนะรู้ไหมพวกมันตลกมากเลยเธอก็เห็นแก่สีฟ้าไหมล่ะ
หมาป่าหมาป่าหมาป่านายเป็นคนทำเรื่องนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ว้าวน่ารักดีใช่ไหมล่ะนะฮะ
หมาป่า
เออเออไม่ไม่ใช่นะคุณตำรวจอะไม่ใช่ไม่ใช่ฉันหรอกเออฉันจะทาสีได้ไงเรา
โอ้สีสวยๆของฉัน สีฟ้าอ่อนแสนสวยของฉัน
งั้นเป็นสีของเธอ เชิญไปกับฉันหน่อยศิลปินเธอคงจะต้องอธิบายหน่อยแล้วล่ะนะว่าแกะพวกเนี้ยทำไมถึงเป็นสีฟ้าหมดเลย
แต่ฉันจะไม่ได้ทำ ฉันบริสุทธิ์ พูดอะไรหน่อยสิหมาป่า บอกสิว่านายทำอ่ะ
มาเถอะเดี๋ยวเราก็รู้ว่าเป็นฝีมือของใครกันแล้ว
แม่ แม่
<laughs> โอ้โหนี่นี่เป็นแกะสีน้ำเงินเข้ม
นายทำอะไรเนี่ยหมาป่า
ใครฉันเหรอ
นายทำให้ฉันเดือดร้อนน่ะ
ฉันแค่อยากทำให้เธอหัวเราะออกมาน่ะแต่กลับทำให้เดือดร้อนฉันทำอะไรผิดไปกันเหรอ
การทำแกะเป็นสีฟ้าไม่ใช่เรื่องสนุกอีกแล้วตอนนี้หมาป่าไม่สบายใจเพราะมันเอาสีของเพื่อนไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตและยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ยอมรับกับตำรวจว่ามันเองที่เล่นพิเรน
ฉันน่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องขำๆน่ะฉันไม่นึกเลยนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ฉันควรจะไปคุยกับคุณตำรวจเป็ดสักหน่อยหวังว่าเขาจะให้อภัยฉัน
หมาป่าจึงไปหาตำรวจเพื่อจะสารภาพผิด ในตอนที่เขาคิดได้
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีเพราะนั้นเลยว่าเขาต้องยกโทษให้ฉันแน่ๆ
หมาป่าจึงเริ่มต้อนแกะทุกๆตัวกลับไปที่คอก
โอ้เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดนะ
แม่ แม่ แม่
เฮ้ยอย่าหนีสิฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะเดี๋ยวก่อน
แม่ แม่ แม่
ศิลปินกับตำรวจเป็ดที่เฝ้ามองทุกอย่างอยู่ไกลๆได้แต่สับสน
นั่นเขาทำอะไรอะฮะ
อืม ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ดูเหมือนเขากำลังต้อนแกะลงน้ำนะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันเหนื่อยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเจ้าหมอนี่วิ่งเร็วชะมัดเลยแฮะโถ
แม่ แม่ แม่
หมาป่าจึงเริ่มอาบน้ำให้แกะทีละตัวในรางน้ำที่โรงนา
แกะหนึ่งตัวสะอาดแกะสองตัวสะอาดแกะสามตัวสะอาด
ขณะที่หมาป่าอาบน้ำและนับแกะอยู่เขาก็รู้สึกง่วงขึ้นเรื่อยๆ
ตอนฉันทาสีพวกมันแค่แป๊บเดียวเองอ่ะเอ้ยแย่ชะมัดเลยฉันจะไม่ทาสีแกะอีกต่อไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ข้างนอกเริ่มมืดลงแล้ว
โอ้นี่มันดึกมากแล้วเหรอเนี่ยฉันคงนับแกะจนเผลอหลับไปละสิโหเอ้ยเอ้ยขอติดไฟตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะ เอ้ยเอ้ย
หมาป่าพบหลอดไฟจำนวนหนึ่งอยู่ในโรงนาแต่ว่าสายมันพันกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยงุยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
แม่ แม่
เฮ้ยหยุดนะหยุดหยุดอย่าวิ่งสิเอาไฟคืนมานะโทษหยุด
ตำรวจกับศิลปินมาถึงที่โรงนาแต่ไม่รู้ว่าหมาป่ากำลังทำอะไร
ฮะ
ฉันเห็นเขาทำความสะอาดให้แกะแต่ฉันน่ะไม่รู้ว่าตอนนี้เขาพยายามจะทำอะไรต่ออีกอะนะ
โอ้ดูสิสายไฟพันแกะหมดเลยแม่
หมด
แม่
<laughs> ทำใจเถอะนะหมาป่าเนี่ยเขาหาเรื่องได้ตลอดนั่นแหละ <laughs>
อืม อ๋อฉันคิดอะไรดีๆได้อะ แม่ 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 แม่
ฉัน ฉัน ฉันบอกให้พวกแกหยุดวิ่งไง
แม่ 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 นี่หมาป่า
เออศิลปินนี่ช่วยฉันหน่อยสิบอกตำรวจทีนะว่าพวกแกน่ะสะอาดกันหมดแล้วนะพวกมันไม่เปื้อนสีอีกต่อไปแล้วนะยกโทษให้ฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไรหมาป่าแต่ฉันมีความคิดดีๆละ
ความคิดดีๆอย่างนั้นเหรอนี่อย่าบอกนะว่าจะวาดรูปแกะนะอย่าเลยนะ
ไม่ไม่ใช่หรอกแต่นายต้องช่วยฉันนะ
เธอยิ้ม ศิลปินแกะสายไฟที่พันกันที่ขาของแกะออก แล้วเริ่มวาดภาพที่สวยงามที่สุดเท่าที่เธอเคยวาดมา หมาป่ากับศิลปินทำงานทั้งคืน ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพวาดที่ยอดเยี่ยม ซึ่งควรค่าแก่การชื่นชม
เสร็จแล้วนะหมาป่า
อ่าดูเยี่ยมมากเลยนี่นะเป็นภาพที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลยล่ะ ดีจังเลยที่ฉันเอาแกะไปทาสีนะ <laughs>
อืมหมาป่า
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้ล้อเล่นนะแต่แต่ก็นะสีนี่มันไม่หลุดออกง่ายๆเลย ดูฉันสิฉันกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ฮะ
อืม
<laughs>
<laughs>
แม่ แม่